ถ้าทางท่าน กำลังนึกคิดจนคิ้วขมวดแล้วท่านก็นิ่งอยู่พักใหญ่ๆการจดการจำชีวิตคนเราไม่ใช่ว่า เราจะจำได้หมด ยิ่งตอนนี้แก่แล้ว มันก็จำไม่ค่อยได้ ประวัตินี้จะเอาไปทำไมนะ ท่านถามย้ำ ผู้เกล้ากระผมคิดว่า เวลานี้ครูบาอาจารย์ก็เหลืออยู่น้อย พระลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นแต่ละองค์ก็ล้วนมีความสำคัญ หลวงปู่เองก็เป็นหนึ่งในนั้น และเป็นหนึ่งในไม่กี่องค์ ที่ได้เดินธุดงค์ติดตามหลวงปู่มั่น ปฏิปทาแต่ละองค์ก็ต่างๆกันออกไป การนำปฏิปทา ชีวประวัติแต่ละท่านมาศึกษา จะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ถ้าไม่จดจารึกขีดเขียนเอาไว้ ก็จะสูญหายไปตามกาลเวลา ยิ่งคำว่า ผ้าขี้ริ้วห่อทอง ในวงพระกรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์มั่น ก็จะมีแต่เพียงคำพูด แต่ไม่มีรายละเอียดให้ศึกษาว่า คำว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองเป็นอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงปู่ เป็นสาธมิกของหลวงตามหาบัว ซึ่งเป็นพระที่คนทั้งประเทศ และคนต่างชาตินับถือ อีกทั้งเป็นองค์ประมุขประธาน ของโครงการช่วยชาติที่คนไทยทั้งชาติให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ประกอบกับองค์หลวงตามหาบัว ท่านได้ทำประโยชน์ยิ่งใหญ่ไว้กับพระพุทธศาสนา ดำรงหลักธรรมหลักวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะหลักธรรมตามธรรมชาติอันเป็นลักษณะโดดเด่นของพระป่า ยิ่งองค์หลวงปู่ด้วยแล้ว องค์หลวงตาได้ชมเชย และให้ฉายานามว่าผ้าขี้ริ้วห่อทอง เพื่อยืนยันคำนั้นพวกเกล้าจึงขันอาสามาพิสูจน์เพื่อจะได้รู้เห็นตามความเป็นจริง เท่าที่ปัญญาน้อยนี้จะทราบได้ และเพื่อนำไปเผยแผ่ให้ศิษยานุศิษย์และชาวพุทธได้ศึกษาและปฏิบัติสืบต่อไป เออ ถ้าอย่างนั้น เราก็จะเล่าให้ฟัง อัดเทปหรือยังองค์ท่านถามขึ้น พร้อมกับบ้วนน้ำลายใส่กระโถน เสียงดังปี๊ดปี๊ดแล้วก็ขากถุยขากถุย อัดแล้วครับปู่ตั้งกล้องวิดีโอถ่ายด้วยนะครับ คนเขาจะได้ตำหนิไม่ได้ว่ากล้าวนั่งเทียนเขียน เออถ้าอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันพูดเสร็จแล้ว ท่านก็ฉันน้ำชาฉันน้ำ เช็ดปากหมาดลูกคอหน่อยๆเสียงดังกระแอมกระแอม เริ่มแรกทีเดียว พ่อกับน้องชายที่บ้านติดกัน พากันมาจากประเทศจีน มาแสวงหาชีวิตและสิ่งที่ดีกว่าที่เมืองไทย การเดินทางก็ไม่มีสมบัติอะไรติดตัวมาเลย มีแต่เสื้อผ้าและน้า น้าหมายถึงตะกร้าไม้ไผ่สานของจีน สำหรับใส่เสื้อผ้า ใช้ไม้คานหาบคอนมาขึ้นเรือ ภาษาจีนเรียกว่าน้า ลักษณะมันคล้ายๆฉลอม คนสมัยก่อนเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหน หรือเวลาไปเรี่ยรายเงินสังกระจาดเขาจะถือไป เพื่อเอาไปใส่สิ่งของอะไรอะไร สมัยก่อนไปไหนต้องเดินด้วยเท้าทั้งนั้น ไม่มีรถยนต์ พ่อเป็นคนแข็งแรง เดินจากหนองบัวไปเก็บค่าเช่านา ที่สี่เจียมเทียน ระยะทางหลายสิบกิโลยังเดินไป เดินไปถึงแล้วเสร็จธุระก็ต้องเดินกลับเพราะจากหนองบัวมาพริ้วห้ากิโลเมตรจากพริ้วไปถึงดงชิงคงอีกราวสิบกิโลเมตรจากอีมุยไปสี่เจียมเทียนอีกสิบกว่ากิโล พ่อเป็นคนขยันมาก เดิมจริงๆเขาเรียกเราว่าโอเจี๊ยะแปลว่าหินดำเพราะเรามีปานดำที่แผ่นหลัง แต่มาภายหลังเรียกสั้นๆว่าเจี๊ยะนี่ ปานนี้อยู่ข้างหลังนี่อันนี้ถ่ายรูปไว้ด้วย เดี๋ยวคนเขาไม่เชื่อหาว่าเราโกหก พูดเสร็จแล้วท่านก็หัวเราะเสียงดังๆแล้วก็หันหลังเปิดอังสะให้ถ่ายรูป ปานดำที่แผ่นหลังนี่มันดีนักหนา คนสงขลามาเห็นเข้าตอนที่เราไปธุดงค์ทางภาคใต้ มันถึงกับพูดว่าโอ้ย ท่านอาจารย์มีของดีโว้ย มันดีอะไรเราถามมัน ก็ที่แผ่นหลังท่านอาจารย์ไงปานดำเต็มแผ่นหลังมันหายากนะ พอพูดเสร็จเขาก็ขอดูด้วยความชอบอกชอบใจ จริงๆแล้วคำว่าโอเจี๊ยะ มีความหมายในทางธรรมอีกอย่างหนึ่ง คนที่มีปานประเภทนี้ จะต้องเป็นคนมีจิตใจแข็งแกร่งดุจศิลาแลง ทนร้อนทนหนาวทนทุกข์ทนสุขอดทนได้รับได้ แก้ไขได้ทุกสภาวะการ เหมือนจะเป็นธรรมะเตือนเราว่า จงทำจิตใจให้เข้มแข็งดุจแผ่นหิน ใครจะนำเอาของสกปรกมาเทใส่ แผ่นหินก็คงนิ่งอยู่อย่างนั้น ใครจะนำเอาน้ำหอมมาเทใส่แผ่นหินนี้ก็คงอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมไม่หวั่นไหวไม่โยกคลอน ไม่เอ็นโอนไปตามอารมณ์ต่างๆที่มายั่วเย้าหลอกลวง ตอนหลังเขามาเรียกสั้นๆว่าเจี๊ยะเจี๊ยะหมายถึงจินจินเจ่งไปแล้วองค์ท่านก็หัวเราะ ก่อนจะบวชพื้นเพโยมพ่อเป็นคนจีน เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากเมืองจีนมาอยู่เมืองไทยตอนนั้นพ่ออายุประมาณยี่สิบกว่าๆมาอยู่คลองน้ำเค็ม มาเจอโยมมารดาที่นั่นโยมแม่เป็นลูกครึ่งจีนที่เกิดในเมืองจันทร์ พอแต่งงานกันแล้ว ก็ย้ายมาอยู่ตำบลหนองบัว โยมพ่อโยมแม่ เป็นผู้ที่สนใจในพระพุทธศาสนา ไม่เพียงแต่พ่อแม่เท่านั้นปู่ย่าตายาย ก็สนใจในพระพุทธศาสนา ก็พวกเราเป็นชาวพุทธอยู่ฮิ หลวงปู่พูดเป็นภาษาสำเนียงจันทบุรีแบบน่าฟัง โยมบิดาชื่อ สุนแฉโพธิจิตมารดาชื่อแฟโพธิจิตสกุลเดิมแซ่อึ้ง ตอนแรกอยู่ที่เมืองจันทบุรีมีอาชีพค้าขาย มีพี่น้องร่วมสายโลหิตด้วยกันเจ็ดคน ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นลูกเลี้ยงที่โยมพ่อโยมแม่นำมาเลี้ยง เป็นประดุจพี่สาวคนโต เพราะในครอบครัวทุกๆคน มีความรู้สึกว่าพี่พิมพ์เป็นพี่สาวคนโตจริงๆ ถ้าจะนับพี่คนใหญ่คนนี้เข้าไปด้วยก็เป็นแปดคน สำหรับเราเอง เกิดวันที่หกมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ที่บ้านคลองน้ำเค็ม ตำบลคลองน้ำเค็ม อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ตรงกับวันอังคารเดือนเจ็ดขึ้นหกค่ำปีมะโรง เป็นบุตรคนที่สี่พี่น้องเจ็ดคน และพี่บุญธรรม ที่พวกเราทุกคนรักอีกหนึ่งคน รวมเป็นแปดคนมีลำดับดังนี้ หนึ่ง นางพิมพ์โพธิจิตพี่บุญธรรม สอง นางฮุดแซ่ตัน สาม นายสง่าโพธิจิต สี่ นางสาวละออโพธิจิต ห้า ตัวเราเอง หก นางสาวละมุนโพธิจิตเป็นข้าราชการครู เจ็ด นางลัคนาเกิดในมงคล แปด นายสมบัติโพธิจิต ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่สามคน บ้านหลังที่อยู่เลขที่แปดสิบสองหมู่ที่เจ็ด บ้านหนองบัวตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีอยู่ติดถนน สภาพบ้านที่อยู่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ต่างจากเมื่อก่อนมากนัก แต่มีการซ่อมแซมหลังคาใหม่ แต่โครงสร้างบ้านทั้งหมดยังเหมือนเดิม ประตูเป็นไม้สักเลื่อนเปิดปิดได้ เป็นประตูบ้านสมัยเก่าหาดูยากนัก พื้นบ้านแต่เดิมเป็นไม้ ภายหลังซ่อมแซมใหม่ทำเป็นปูน ตู้กระจกของเก่ายังคงอยู่เหมือนเดิม โอ่งสีเขียวเป็นของเก่าโบราณ ยังถูกเก็บไว้เป็นอย่างดี ด้านหลังบ้านเป็นคลองน้ำใหญ่ เป็นทางออกไปสู่ทะเล มองไปโดยรอบเห็นเรือจอดเป็นทิวแถวดูดีสะอาดตา ท่าเรือที่เราเคยจอดมีเสาไม้ใหญ่ๆ อันเป็นจุดสังเกตได้ง่ายที่บ้านไม่ได้ไปมานานแล้ว เรือทั้งสองลำที่เราเคยใช้เห็นว่าเขาขายกันไปแล้ว ตอนเด็กๆเรากลัวกะปิเป็นที่สุด เพราะมันเหม็นๆ เวลาจะตามพี่ชายไปที่ไหนๆเขาไม่อยากให้เราไปด้วย เขาก็จะบอกด้วยถ้อยคำอันน่าสะพรึงกลัวว่าไอ้เจี๊ยะ มึงไม่ต้องมาถ้ามาเดี๋ยวจะเอากะปิเขวี้ยงหัวมึงเท่านั้นแหละเราก็ร้องไห้วิ่งกลับบ้านแทบตาย ท่านพูดแล้วก็หัวเราะ เรื่องอาหารการกินเป็นคนที่กินยากตั้งแต่วัยเด็กอาหารอันใดที่มีมันหมูติดมามากๆเมื่อเราเห็นเราจะร้องไห้ชักดิ้นชักงอไม่ยอมกินเป็นคนจองหองเรื่องกิน ถ้าไม่พอใจเตะทิ้งไปเลย เรื่องการกินจึงเป็นคนกินยากมาตั้งแต่วัยเด็กเพราะฐานะทางบ้านดี แม้แต่ทุกวันนี้เรายังไม่กล้ากินมันเลยกระปินะ มันมีส่วนผสมคล้ายๆหัวกุ้งเราแพ้แสลง เราเคยกินเข้าไปนี้แสบทวารหมดเลย ฉันเข้าไปมันเหมือนมาแทงทวารก็เลยไม่กล้าฉัน แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ไม่ฉัน แสลงอาหารหลายอย่างปลากระเบนปลาสวายปลาไหล อาหารจากปลาเหล่านี้กินไม่ได้หมดผักผลไม้ประเภทแตงเห็ดผงชูรสก็กินไม่ได้ ไปอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นจึงลำบากเป็นที่สุดเพราะเป็นคนกินยาก ในวัยหนุ่ม ทำมาค้าขายขายเงาะขายทุเรียนขายมังคุด นิสัยออกจะติดทางนักเลงเป็นคนจริงจังในหน้าที่การงานไม่เกเรพูดจาโหกหากไม่กลัวคน ต้นตระกูลเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ชอบโกหกจึงเป็นมรดกทางอุปนิสัยติดต่อกันมาเรื่อยๆจนถึงผู้เป็นลูกเป็นหลาน เราเป็นคนอะไรต้องทำให้ได้ดังใจ เวลาไปบรรทุกผลไม้ที่ท่าฉลับเรือลำไหนมันขึ้นฝั่งไม่ได้ เรือเขาขึ้นไม่ได้ทั้งหมดแต่สำหรับเรือเราต้องขึ้นได้คือเอาขึ้นจนได้ เราเป็นคนแข็งแรงสู้ทุกรูปแบบเป็นคนจริงจังยอมหักแต่ไม่ยอมงอ เป็นคนซุกซนแต่ไม่เคยซุกซนเรื่องผู้หญิง และไม่เคยยอมแพ้ใครในหน้าที่การงานทั้งปวง สมัยยังหนุ่มแน่น เราไม่เคยคิดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไร มุ่งแต่ทำการทำงานอย่างเดียว แม้แต่คำว่านะโมตัสสะยังว่าไม่จบ แม้บางครั้งไปวัดได้ยินพระท่านเทศว่า ตา หูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายในภายนอกเช่น ตาเห็นรูปอย่างนี้เป็นต้นฟังแล้วไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยบางทียังคิดเลยว่าท่านพูดเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องฟังแล้วไม่เห็นเข้าใจ พอตอนหลังมาบวชถึงได้ทราบว่าอันนี้เป็นธรรมะที่บ่มอินทรีย์เป็นสำคัญ ความเป็นอยู่ที่บ้านตอนเราเป็นเด็กที่บ้านค้าขายของเบ็ดเตล็ดในบ้านข้าวสารน้ำตาลของกระจุกกระจิกค้าผลไม้ เราเองแหละเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการค้าขาย นอกจากการค้าขายที่บ้านแล้วยังนำไปขายที่ท่าแฉลบ การค้าขายสมัยที่เรายังเป็นฆราวาสอยู่นั้น โดยส่วนมากค้าผลไม้พื้นเมืองของเมืองจันทร์ โดยผลไม้นั้นมีชาวบ้านหาบมาส่งที่บ้าน ซื้อแล้วก็นำมาบรรจุใส่ลังไม้ฉำฉา บรรทุกลงเรือล่องเลียบคลองด้านหลังบ้านออกทะเลไปขายที่ท่าแฉลบ หลังจากเราเรียนจบป สี่ ที่ตำบลหนองบัวแล้ว ก็ช่วยพ่อแม่ค้าขาย ส่งผลไม้เข้ากรุงเทพส่งทุเรียนกวนคือรับซื้อเขามาแล้วก็นำไปขายต่อ ไปส่งถึงประเทศมาเลเซียปีนั้นซื้อไว้บานหมายถึงมาก ซื้อไว้ตั้งแปดร้อยปี๊บเต็มไปหมดขนาดบ้านหลังใหญ่ๆการเก็บรักษาก็ยาก เพราะสมัยนั้นมันยังไม่มีวิธีบัดกรีเก็บไว้นานจะมีแบคทีเรีย ถ้าจะเก็บไว้นานต้องอัดให้แน่นให้แข็งให้ดี เอากระดาษอ่อนๆปิดถ้าตรงไหนมีราต้องค่อยๆเฉือนออกปีนั้นซื้อไว้ตั้ง แปดถึงเก้าร้อย ปี๊บกิโลกรัมละสิบกว่าบาทปี๊บหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกิโลกรัม ครอบครัวของเราฐานะดีที่สุดในหมู่บ้านนั้น ที่ทางเราไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่เพราะเรามีพ่อเป็นคนจีน นำไปขายมาเลเซียโลหนึ่งหมายถึงหนึ่งกิโลกรัมรู้สึกว่ายี่สิบแปดบาท ใส่เรือไปขายที่มาเลเซีย ทำปีละครั้ง พอหมดฤดูทุเรียนก็สีข้าวขายหน้าบ้าน ต้องนำออกไปสีที่โรงสีใหญ่ ปีหนึ่งหนึ่งก็ทำอยู่อย่างนี้เป็นอาชีพค้าขายประจำครอบครัว ข้าวปีหนึ่งปีหนึ่งก็ได้มาก คนที่ไม่มีเงินทางบางละเก้าเสม็ดงาม จะมาขอเงินที่บ้านโดยนำข้าวมาแลกกับเงิน ฉะนั้นที่บ้านจึงมีการออกเงินให้คนกู้บ้างตอนนั้นอายุประมาณสิบห้าปี มีคนมากู้เงินที่บ้านเจ้าละหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สองพัน ถึง สามพัน ตำบลหนองบัวบ้านที่เราอยู่นี้สมัยก่อนเป็นตำบลที่เจริญที่สุดในจังหวัดจันทบุรี ผลหมากรากไม้มากจริงๆหน้าทุเรียนเงาะมังคุดลางสาดกินไม่หวาดไม่ไหว ร่วงหล่นสาดเซมากจนกินไม่หวาดไม่ไหว แต่เวลาหน้าแล้งก็อดหน่อย ตอนนั้นไปเอาของขึ้นเรือต่อยเจ๊กตัวเบอเร่อตานี่แทบแตกหมัดนี่มันหนักท่านกำหมัดขึ้นให้ดู หลับคาที่เลยนับสิบนี่ไม่ลุกเลยคว่ำลงไปเลยทันทีสลบแน่นอน แล้วท่านก็บอกว่าฮึหมัดนี่มันแรงอันตรายไม่ได้ เจ๊กตัวเบอเร่อชกทีเดียวนี่ตาแทบแตก คว่ำลงไปเลยทีเดียวกำลังจะขึ้นผลไม้กัน ของเราเข่งเล็กๆอย่างนี้ของมันมาเข่งใหญ่ๆไอ้ห่าทับเกลี้ยงหมดตะโกนบอกมันว่ามึงอย่าซ้อน ถ้าซ้อนข้าชกนะ มันไม่ฟัง มันทับของเราเสียแบน ทับแบนปั๊บก็สอยตูมหงายคว่ำไปเลย ตำรวจมาถึงพอดีองค์ท่านหัวเราะในตอนนี้ ตอนนั้นเวลาเที่ยงแล้วจะตีกันตาย ตำรวจมันมามันโกรธมากหาว่าเราชกลูกน้องมัน ก็มันเข้าเรือไม่เป็นเพราะผลไม้ต้องเอาขึ้นปากระวาง ถ้าเราช้าต้องลงในระวาง ก็ต้องเอาปากระวางออกหมดจึงขึ้น ของเราเข่งหนึ่งขายห้าบาท บางทีเหลือหกสลึงบางทีเหลือสามสลึง มันผิดกันเราต้องสู้ เจ้านายของไอ้เจ๊กเป็นเพื่อนกับโยมแม่ โยมแม่ก็มาต่อว่าทำไม มึงไปรุนแรงกับเขาล่ะลูก เราก็แผดเสียงดังลั่นทันทีว่าทำไมทำไมแม่เชื่อคนอื่นเหรอ ถ้าอย่างนั้นผมไม่ทำเลิก จะยอมให้เขาข่มเหงเหรอ เขาทับของเราเสียหาย แล้วแม่จะว่ายังไง เข่งมันตั้งหลายบาทนี่ โยมแม่ก็ต้องยอม เราว่ามีเหตุมีผล เราว่าของเราถูกเขามาข่มเหงเราก่อน เราเป็นเด็กไม่ใช่จะแจ่นเกินไปนะ เรามันซุกซนคนกลัวหมดดื้อสนมาก ยอมให้เขาข่มเหงอยู่อย่างนี้ก็ตายสิ เที่ยวหลังมันมากัน สามถึงสี่ คน เราไปสิบกว่าคน มันก็เข้าเรื่องอย่างว่านี่ มันเข้าไม่เป็น เราก็แซงเลย เราเข้าลำที่หนึ่งเลย มันหาว่าเราโกง เราก็ลากหลักแกวมา ได้อันยาวเบ้อเร่อมึงเข้ามาสิ วันนั้นถ้ามันเข้ามาเราตีตาย ไม้ตรงกลางโตขนาดนี้ ขนาดขวดโคกลิตร ยาวตั้งเมตรกว่า ถ้ามันเข้ามาก็ตูมคาที่เลย หน้าตานี้ต้องแหกหัก ถ้าเอาแขนขารับนี้หักหมด ตีตายเลยวันนั้นไม่ได้บวชหรอกโดดหนีเลยวันนั้นแต่ดีมันไม่กล้าเข้ามา วันหลังมันไปชกเด็กแถวบ้านเราสลบเลย มึง ถ้ามึงชกกูละมึงในโลกนี้มึงไม่มีที่อยู่แน่มึงต้องถูกล่า เรามีเจ้านายดีมีปืนสั้นปืนอะไรหมดถ้าไปขอยืมมากระบอกต้องให้ เพราะเราไปสีข้าวกับแจ เป็นเพื่อนกับพี่ชายเรื่องซุกซนนะซนเราซน แต่ดีอย่างไม่สนเรื่องผู้หญิงไม่มีเลย เป็นหนุ่มมาไม่มี ไม่สนเรื่องผู้หญิงเลย รักเดียวใจเดียวตลอดรักแป้งนี่แหละ นิสัยตอนเป็นฆราวาสมันเป็นอย่างนั้น ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องธรรมเรื่องความดีเรื่องประมาทอะไร ทำอะไรก็ไม่ค่อยคิดให้รอบคอบตอนหลังเข้ามาบวช ไปอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นท่านสอนว่า ให้ไตร่ตรอง ในหน้าที่การงานทั้งมวล เวลาทำการงานอะไร จงอย่ารีบด่วนในเรื่องที่ควรช้า จงอย่ามัวชักช้าในการที่ควรรีบด่วนเพราะถ้าเราปฏิบัติไม่รอบคอบเช่นนี้ เราผู้ทำอะไรโง่โง่งุ่นง่านแบบนี้ มักจะประสบทุกข์ท่านพูดให้ฟังเราก็จำเอา